นึ่งข้าวพี่น้อง ค่ำมืดแล้วเฮาก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็สิปิ้งปลาเข็ง กับกี่หนัง กินข้าวแลง อยู่ยโสเด้อพี่น้องเอ้ย มานึ่งข้าวนำกัน ข้าวใหม่หอมหอม อากาศก็สิเป็นแบบคือฝนสิตก ฟ้าก็ มืดคือฝนสิตกนั่น พากันสินึ่งข้าว เบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวนี้ปิ้งปลาให้เบิ่งมื้อนี้ ปิ้งปลากินข้าวแลง
ปิ้งปลาเข็งบ้านเฮาครับ ปิ้งปลากินแลงครับ
กินแลงพี่น้อง ปิ้งปลากินแลง ค่ำมืดแล้ว
ปลาหน้าครับปลาหน้าบ้านเฮา
โอ้ปลาเข็งเด้อปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง
ไปเกียได้หลายปะ
ไอ้เขียขึ้นหน่อยใช่เอาเขียมาใส่อีกนะ
เฮ็ดแบบ บ้านๆกินอยู่บ้านเด้อพี่น้อง
โอ้ยเขีย
ของแซ่บเด้อปิ้งปลาเข็งพี่น้อง
กินแบบบ้านเฮาครับ
ใส่เกียร์ซื่อๆหัวหันหัวไปทางหางมันนั่น
ปิ้งห้วยเกียร์ซื่อๆนี่
เอาหัวมันหันเข้ากัน
ไม่ให้กินอยู่บ้านครับยโส
มาบ้าน
มาบ้าน
แต่ว่าร้านขายอยู่เด้อร้านมีลูกน้องขายอยู่
ร้านเปิดคือเก่าครับร้านเปิดคือเก่า
ไปแต่แซ่บแท้เอาใส่อีกบ่
<laughs> บ่ปิ้งสองเที่ยปิ้งสองเที่ย
ปิ้งเตาถ่าน
ไฟมันอยากแห้งอยู่
ไฟบ่แห้งหนูยังสุกไว พี่น้องปลา เพิ่นมาขายให้บ่แม่น <laughs> บ่ได้ไปหาเด้อเพิ่นก็ขายให้มื้อเช้า ไปเข็ง
เพิ่นซาหลุมเพิ่นซาหลุม
กินกับแจ่ว กินข้าวแลง ก็สิกี้หนังทวนๆให้เบิ่งนำ นั่งรอบถ้าปลาสุกก่อน มืดแล้วพี่น้องมืดแล้วมืดมืด อุ้ย
คิดว่าสิพอลมหนาวครับ มันบ่หนาวมันร้อนบัดนี้
เออมันบ่หนาวเด้อบ้าน
เออ อากาศกลางคืนกำลังพอดี
ยโสเฮาบ่หนาวเลย บ่หนาวเลยหมดมื้อเลย เซาหนาวแล้ว ระวังสิตก
อ่า
ว้าว ไก่สุกแล้วไฟดับพี่น้องไฟดับ ปิ้งปลาเข็งไง จำแก้ว หอมหอม อ้าว สุกแล้วพี่น้องอันนี้
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว
ปิ้งปลาเข็งหน้าบ้านเฮา
อุ้ย หอมหอมพี่น้องเอ้ยคุณ ปิ้งอีกเอาลงทั้งนั้นอีกเออ
สุกแล้ว เดี๋ยวหาจานมาใส่
ปิ้งปลาเข็งมัน นี่จานมันเอา
อยู่บ้านไอ้เอ๋กินเหล้า เอ๋ไอ้เอ๋
เขาก็สิเอาอันนี้
ปิ้งไปเรื่อยๆครับปิ้งไปเรื่อยๆปิ้งไปอีกนิดนึง
ปิ้งอีกหีบนึงพี่น้อง
ปิ้งปลาเข็งห้อยเกลือครับ
ว้ายมึงเนี่ยพี่น้อง
ปลาหน้า
มากินน้ำกันเด้อคุณปลาหน้าไปกินหน้า
บ้านเฮา
มัน กินข้าวเด้อพี่น้องบ้านนี้เดี๋ยวอีกปลาเข็งอีก
ของเอก
นี่มีผักเมกพร้อมห่อกับปลาเข็ง อันนี้ก็ ปลาเข็งหน้าปลาเข็งหน้า บ้านเฮากินข้าวแรงคือเก่า
เจ้า
<laughs> เอิ้นเพิ่นกินน้ำ อันนี้ตาอันนี้ตา กินข้าวน้ำกัน
นี่ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านเลยนี่
นี่ไก่บ้านเจ้ต้มไก่บ้านพี่น้อง
สวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวน้ำกัน
กินข้าว ข้าวน้ำกันเด้อ เฮาก็รออันปิ้งปลาเข็งอีกอยู่ ก็สิมีทางนี้ก็สิมีหมูกระทะ
ก็ส่งให้หลายเลยครับ
ซื้อหมูกระทะมานำ ว่า
ต่อไปกี่หนังครับ
ยิงลงไปได้กี่หนัง
กี่หนัง
กี่หนังกี่หนังกินข้าวแรง
อาหารพื้นบ้านครับอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานบ้านเฮาอาหารแบบโบราณโบราณ
เอาเนี่ยเอาใส่ไปเลย กี่หนังพี่น้อง หนังกี่
หนังมันสิควรในจังหน่อยนะครับเด้อบอกควรจังหน่อยควรหลายเติบเนี่ย
ไฟมันบ่แห้งนะ โอ้ยไฟลุกบึมๆแล้ว
เอาหนังงัว
หนังงัว
นี่หนังงัว
หนังงัว
ให้ได้แสนแสนคลิปเด้อ
หนังงัวพี่น้อง
กีหนังงัว
ให้ได้แสนเด้อ
อันนี้คนกี เมื่อนี้บ่ได้ฟักลาบเมื่อนี้มากีหนัง
กีหนังอยู่บ้านห้องครับ มายามบ้านมายามบ้านยโส
ให้ไปยัยอุดเขาน้ำเนี้ย จับหนังทุบมือเจะของเด้อ แล้วจะได้ดังน้ำเนี่ย
ไม่ อยู่ลูกแห้งเหรอ
ทานมันหน่อยเนาะเถ่าเนาะ บ้านก็เฮาก็เอาไว้ปั้นข้าวกินหนัง อาหารหน่อยๆ
มาก็ได้งานในการกัน
แต่น้อยๆก็กินพ่อแม่พากินแนวนี้พี่น้องเอ้ย
เอาก็ได้ตังค์แล้วนะ
แต่น้อย
ก็ได้ตังค์แล้วนะ
พ่อแม่ลูกหลายคนลูก10คน
มีประโยชน์อะนะ
พ่อแม่ลูก 10คนพาลูกกี่หนังกิน
อืม ไปกินโน่นบ้านตาเอ๋ เอ๋ก็ลดเครื่องเสียงอ่ะ
หนังงัว
ต้องกดเบอร์หา
หนังงัวพี่น้อง
ผมขี่มาฟัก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 
หนังงัวหนังงัว
ตอนน้อยๆเพิ่นก็สิ กี่หนังให้แล้วก็ไหว้เข่าไปโรงเรียน
มันจักรยานเนาะ บ่มีบ่มีเบอร์เรา
หรือเอาเบอร์ไหน
มันก็เลยแบบว่าเคยกินมาแต่น้อยพี่น้อง
อืม เดือดร้อนอยู่เนาะ เอามา
ได้
อืม
ให้มันใหม่ๆเนาะมันจังสิทุบได้เนาะ
ใหม่ๆดำๆก็จะทุบได้ไหมดี
093 343
182 329
1829 093 343 1829
บ่ทันได้สุกอยู่ ต้องรอมันสุกเนาะพี่น้อง อันนี้ได้ตอนหนึ่ง <laughs>
เอา
อ่ะเตียนออกแล้วพี่น้อง ทุบหนังทุบหนัง อุ้ยเอากับข้าวเหนียวเด้อแซ่บคัก ท่านได้ใหม่คักเพื่อนน่ะเขา
ผมว่าทำมาใส่มาแต่มาหา
แต่ว่าสิยำได้บ่บุ
กีหนังกีมันใหม่
กี่หนังกี่หนังพี่น้องกี่หนัง
เออมาเดี๋ยวก็เราก็มา
ได้ตอนหนึ่งแล้ว
ยังเขียนน้อยอยู่เนี่ย
มันย่างอีกอยู่บนควนตวนตวนอยู่
นี่แหละเพิ่งเมฆอยู่เพิ่งเมฆ
อันนี้พระเอกเฮาพระเอกช่องเฮาเป็นคนกีเด้อ เป็นคนกีเป็นคนถูก
คิดว่าน้อยมันเลี้ยง มันได้ตังมามันเลี้ยง
พูดน่ะควนทวนทวนเนาะ
มันก็
น้อยไหน
มันต้องให้มันควนเออ
สิพ่วนจังหน่อย
อ๋อน้อยแดงบ่
น้อยสิเพ่นั่นเพื่อนมันนั่นแหละ
มันควน
ไม่ว่า
พ่วนหลาย
เป็นต้นไม้
เฮ็ดกินแบบ
นึกว่าน้อยแดง
น้อยๆแม่พากิน
น้อยแดงแดงโมขม น้อยไอ้ายมัน
อันนี้ทุบบ่เข้าได้เนาะเฒ่าเนาะ
ฮ้อน
มันเอานั่นคีบรถเออนั่นล่ะ
แดงว่า
กี่หนัง
เป็นไปเฮ็ดงาน
พี่น้องก็สิบ่เคยเห็นบ่แนวนี้ไป เว้ยโดดนี่ <laughs> ลงไฟอีก หนังโดด
ได้จุ่มมาใส่ไปเหรอ
หนังกี
นี่ของอยู่
เอาปีกไหม
สีเกต
กี่ไหม
คือเพื่อนแล้วมาหาอยู่ใกล้
ไปตอนหนึงแล้ว
สบายแล้ว
มากะสิยำได้บ่บุเนี่ย
ต้องมาตัวเอ็นเนี่ยมันสิ มันจะเข่าหลายแท้
เขียวดีก็สิยำได้อยู่นะ
ฮะ
แล้ว
เขียวดีก็สิยำได้อยู่นะ
ซ่า
ฮะ
นั่งก็เล่าเนี่ย
คนเขียวดีก็สิยำได้อยู่แล้ว
พี่น้อง
ไปสบายแล้วว่าบ่มูซ่า
หมอสร้างไหนก็สร้างว่าหรอ
ตอนสองพี่น้องตอนสอง
ตาเลี้ยงเด้อ โอ้เรื่อง
ตอนสองกินยากยากพี่น้องเนี่ย
จัก
แถมสิไปยำยากอีกเรื่องหนังนี่ ปุกปุกปุกอยู่ กินกับข้าวเหนียวเนาะ เอาข้าวปั้น